สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา นี่ครับ ผมจะมาลองต่อ สะเดานะครับอันนี้เป็น สะเดาดอนะครับ ตอนนี้วันที่1 พฤศจิกาออกมาแล้วนะครับวันนี้ คือผมซื้อมากินแล้วก็เก็บไอ้ ตรง หัวมันไว้เนาะ ว่าจะมาลอง ทาบตัวนี้ดูครับนี่ ผมแกะไว้นะ เผื่อมันจะได้เนาะ ไม่ได้กินนะเพื่อนๆเราลองดูไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> วิธีการนะครับผมก็เนี่ยครับ ผ่าแบบเนี้ย แล้วก็ลอกเปลือกมาอย่างนี้แล้วผมก็จะแทงเข้าไปอย่างนี้ครับ เนี่ย แทงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็อัดตัวนี้เข้าไป บีบไว้เลยครับนี่ ดูมันจะติดหรือเปล่านะเพื่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ ผมจะลองเสียบไว้กัน เดี๋ยวถ้ามันได้ผลดียังไงเดี๋ยวผม เอาคลิปมาลองให้ดูอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็จะ ทดลองดูก่อน ว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวผมก็จะมีสกอตเทปอีกอัน เป็นเทปพันนี่ครับมันก็จะพันนะ เดี๋ยวผมก็จะพันตรงนี้ ให้แนบสนิทติดไว้แน่นๆนะ ครับเพื่อนๆตั้งก็ ยังไงก็ไม่รู้ได้หรือเปล่า ลองทดสอบดูก่อน เห็นไหม นี่ครับ ผมก็จะพันตัวนี้ไว้ เฮ้ย แต่นี้รัดแน่นๆก่อนเนาะ อัดให้แน่นๆครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะเพื่อนๆผมก็ยังไม่เคยทำไอ้ต้นสะเดาเนาะ เคยทำแต่มะม่วงมันได้ผลนะ แต่ตัวนี้ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยผมอยากจะลองดูอยู่ ทดสอบดูไม่เสียหาย ถ้าติดยังไงมัน ยังไงผมจะ เอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ผ่านใกล้จะติดแล้ว มันยากหน่อยครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวย มันมาอยู่ใต้ต้นบวบ กันน้ำไม่เข้าไปเนาะ โอเคน่าจะได้ละ แล้วก็มัดอย่างนี้เลยนะเพื่อนเนาะ อัดเลยนี่ ปึ๊ก โอเค น้ำไม่เข้าก็โอเคใช้ได้ มันก็เหมือนเราควบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ใส่ถุงแล้วมัดไว้ครับประมาณนั้น นี่มันก็ใกล้เคียงกัน โอเคครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวทำมาได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาลงคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ